ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะอยู่กับ ambthai หาเกมเล่นกันค่ะ ไปไหนดี อีมาจองละกัน ขณะนี้สิบโมงเช้าจ้า วันศุกร์ ศุกร์บ่ ศุกร์ที่ยี่สิบหกพฤษภานะฮะ ประมาณสิบโมงเช้า มีคะแนนเข้ามา หกพัน ครับ
东园一点红，五条，二条，
อุเถาไอ้เถา เถาเถา จะลงมา
五条，二条，
เขย่าหาผอมึงบอก
全中。
หกพันได้สักหมื่นหนึ่งก็ไปอย่างไวนะ
东园一点红，
ไม่อยู่โง่ๆเซ่อๆให้มึงแดกนะคะเอาลงแล้ว ฮ่าฮ่า <coughs> เสียงไม่ค่อยมี
二条，
เละเทะมาก พออากาศเปลี่ยนทีไรกูก็จะเป็นอย่างนี้ทุกที ปกติกูเลย
二条，
ซื้อเบย เดี๋ยวนะ <coughs> ดูแม่งเหอะลงมาทำไมก่อน แล้วยังไงล่ะคะ แล้วยังไงล่ะคะ ลากไปแล้วยังอุ้ยเฮ้ย เกินฝัน สิ่งที่แม่ฝัน ลงไหมลงไหมลงมาเด้อ อีสัตว์ แต่มาไกลเกินฝัน
二条，
เฮ้ย เลิกดิอยู่ทำไมอ่ะ เลิกค่ะเลิกเซ่ฝากไว้ด้วยนะฮะ ambthai นะฮะ แต่เช้าเลย <laughs> เช้าของกูไง
可以看到。